รายงานข่าวเด่นรอบปี จากบวรศีรษะอโศก ซับขวัญช่วยเหลือน้ำท่วม ช่วยน้ำท่วมอุบลราชธานีและศรีสะเกษ จากวิกฤตการณ์น้ำท่วมปี 65 ชาวบวรศีรษะอโศก สมาคมศิษย์เก่า ญาติธรรม และพี่น้องทั่วประเทศไทย ระดมกำลังกายกำลังทรัพย์ ช่วยวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้ โดยใช้พื้นที่บวรศีรษะอโศก รวบรวมของ และเป็นจุดแพ็คถุงยังชีพสำหรับนำไปแจกตามจุดสำรวจ เพื่อให้ถึงมือผู้เดือดร้อนจากวิกฤตน้ำท่วมโดยเร็ว แต่ละวันจะมีทีมลงพื้นที่ นำทีมโดยพี่เปียกตายแน่ และศิษย์เก่า และพี่น้องที่จะสรรเวลาได้ การลงพื้นที่ต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลา1 เดือน การช่วยเหลือกันในยามวิกฤต คืออุดมการณ์ของพระโพธิสัตว์
เมื่อกล่าว ก้มกราบเท้าพ่อท่าน
ค่าของแผ่นดิน 1 กุมภาพันธ์ 2566 คณะกรรมการพิจารณากลั่นกรอง บุคคลเพื่อคัดเลือกประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดิน ตรวจเยี่ยมชุมชนศีรษะอโศก และชมผลงานของอาจารย์ขวัญดินสิงห์คำ โดยผู้แทนจากสำนักนายกรัฐมนตรี 28 เมษายน 2566 อาจารย์ขวัญดินสิงห์คำ ได้รับคัดเลือกเพื่อรับโล่ประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดิน ด้านการพัฒนาสังคมและส่งเสริมคุณภาพชีวิต โดยการสรรหาบุคคลที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ประชาชน สังคม และประเทศชาติ ซึ่งมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ และเป็นผลงานที่ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องถึงปี 2564 เป็นต้นแบบแห่งการสร้างสรรค์ความดี อันพึงเป็นคุณลักษณะที่ดีแก่สังคมไทยสืบไป โอกาสดีแบบนี้จะมีการจัดงานศิษย์เก่า 33 ปีการศึกษา เชิดชูค่าของแผ่นดิน งานคืนสู่เหย้าเข้าคืนถ้ำ ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาศีรษะอโศก ในวันที่ 23-25 มิถุนายน 2566
บริษัทหนึ่งน้ำใจ บวรศีรษะอโศก ขายสินค้าในราคาเท่าทุน ฉลองครบรอบ 88 ปี 8 เดือน 8 วัน ของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้สืบสานงานการค้าบุญนิยมเพื่อสังคม ได้นำหลักการค้าบุญนิยม 4 ระดับใช้ในชุมชน ขายสินค้าในราคาเท่าทุนทุกเดือน เปิดโรงบุญอาหารมังสวิรัติและจำหน่ายสินค้าในราคาขาดทุน เพื่อสืบสานขยายงานบุญนิยมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
มาสู่ดิน หนึ่งปีเวียนมา วันสัญญา ที่ฟ้า กำหนด
ห้องเรียนการสร้างอาหาร นักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกและชาวชุมชน โดยมีครูและผู้เชี่ยวชาญจากทีมงาน ชุมชนศรีโคตบูรณ์มาเป็นผู้พาทำ ผลไม้และผลผลิตในชุมชน ยืนยันการสร้างอาหารแบบไร้สารพิษ ทุเรียน มะยงชิด มะไฟ ชมพู่ ลำไย อยู่ในยุคมีอยู่มีกิน มีการสืบต่อรุ่นต่อรุ่น และสร้างพื้นที่แห่งการศึกษาเรียนรู้ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาศึกษาการทำเกษตรที่ปลอดภัย และการทำปุ๋ยสะอาด เพื่อใช้ได้เอง ผักตามฤดูกาล ปลูกในพื้นที่ชุมชน ให้ผลผลิตอย่างสมบูรณ์ กะหล่ำไร้สารพิษ หอมแดง มะระ เห็ดฟาง และข้าวรวมทุกนาได้ทั้งหมด 36 ตัน ทุกคนในชุมชนร่วมกันให้ความสำคัญ โดยการร่วมกันสร้างอาหาร พึ่งตนให้ได้มีมากพอ เพื่อแบ่งปันพี่น้อง และจำหน่ายเมื่อมีจำนวนมาก พัฒนาการการศึกษาบุญนิยมระดับปริญญาตรี บวรศีรษะอโศก เปิดศูนย์การเรียนรู้ระดับปริญญาตรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยสถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชน หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาชีวิตและประกอบการชุมชน ผู้ต้องการศึกษาระดับปริญญาตรีสามารถเข้าศึกษาได้ แพทย์แผนไทยสู่ชุมชนสุขภาพดี จากการเปิดสถาบันแพทย์แผนไทย โดยคลินิกแพทย์แผนไทยอโรคยาศาสตร์ ให้เป็นสถาบันรับรองสิทธิ์ และถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย และผดุงครรภ์ไทย เปิดสอนมาแล้ว 8 รุ่น มีการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติตามศาสตร์แพทย์แผนไทย เป็นการเรียนรู้สู่ชุมชนและสังคม มีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพดีในชุมชน สร้างสุขภาพดีในชุมชนร่วมกับอสม.โดยมีการกำหนดการออกหน่วยสัปดาห์ละ1ครั้ง ออกหน่วยคลินิกแพทย์แผนไทย บริการชุมชน โดยมีกิจกรรมแช่เท้า พอกหน้า พอกเข่า ดื่มชา หยอดตา พอกตา สร้างสังคมในชุมชนให้อบอุ่น พึ่งพากันได้ในคราเจ็บไข้ไม่สบาย สร้างความเชื่อมั่น พึ่งเกิด พึ่งแก่ พึ่งเจ็บ พึ่งตายกันได้
หาได้ไป เหมือน ผองเพื่อน